ประตูบานเลื่อน 3 รางเลื่อนอิสระ สามารถเลื่อนรวบมาฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกค่ะ อันนี้เป็นงานกระจกสีเขียวแต่งลูกฟักนะคะ แต่งลายลูกฟักสวยงาม บานนี้จะติดตั้ง ที่ติดกับนอกบ้านเพราะลูกค้าจะทำเป็นที่นั่งเล่น แล้วก็ตัว เฟรมตัวรางนะคะ ตัวขอบล่างจะไม่ฝังไม่เสมอ เพราะว่าจะยกขึ้นหน่อยหน่อยนึงให้มีขอบ นี่เป็นดีไซน์ค่ะเลย กุญแจค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าเลื่อนอิสระนะสามารถที่จะรวบได้ นะคะ เลื่อนไปฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็ ล็อกได้ทั้งสองฝั่งค่ะ ประตู UPVC สีขาว รับประกัน 10 ปีค่ะ ไม่กรอบแตกสิ้นเหลืองจากแดด ตัวภายในบาน เสริมเหล็กทุกชุดทั้งวงกบและก็ ขอบบานไม่โก่งโค้งงอในอนาคตแน่นอนค่ะ จุดล็อกของงานเราเป็น Multi-Lock นะคะ ให้เยอะมากกว่า 1 จุดแข็งแรงแน่นหนา 1 2 3 4 กุญแจล็อกตัวนี้ก็ แวววาวไม่เป็นสนิมในอนาคตนะคะ ขนาดรางนะคะ จะมี3บานนะคะบานเลื่อน แบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดรางเนี่ย 1 2 3ตัวนี้ค่ะ ราง อันนี้การยกค่ะ งานเราจะรับประกันน้ำไม่เข้า 100% นะคะเนี่ยถ้ามีน้ำสาดเข้ามาก็จะระบายออกตรงนี้ค่ะ จะมีรูระบายน้ำแล้วก็ฝาปิดรูน้ำ ฝาปิดรูสกรู งานเรียบร้อยนะคะ งานยังอยู่ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดแล้วก็ บ้านก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ นี่ ดูลายนะคะ ดูลายงานติดตั้งลาย ลูกฟักสวย เข้ากับกระจกสีเขียว โอเค